เอาคืนไปเลยนะ ทำไมทำแบบเนี้ยเอาแมสครึ่งกล่องมาให้ฉันใช้เหรอ น่าเกลียดเกินไปหรือเปล่ามาโกงกันแบบเนี้ย
ฉันต้องขอโทษคุณจริงๆนะจ๊ะ
ขอโทษแล้วมันหายเหรอ รู้ไหมฉันน่ะมีสิทธิ์ที่จะแจ้งตำรวจจับเธอเลยนะ
แมสจ้าแมสขายกันถูกๆเลยนะจ๊ะราคาโรงงานกล่องละ35 3กล่อง100นะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยนะคะ
เฮ้ย ตรงนั้นมีแมสขายด้วยนี่นา เราไม่มีใช้อยู่พอดีเลย เดี๋ยวต้องรีบไปซื้อหน่อยแล้ว เอาไปไม่ได้เอาเบรกไว้อยู่นี่นา ซื้อแมสหน่อยครับ
กล่องละ35 3กล่อง100จ้ารับกี่กล่องดีจ้า
หนึ่งกล่องครับ
ได้จ้า35จ้า
นี่ครับ
ตังทอนค่ะแมสจ้าแมสขายถูกๆเลยนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
กล่องละ35 3กล่อง100จ้า แมสจ้าแมส เอาอะไรดีจ้า
ขายยังไงครับ
กล่องละ35 3กล่อง100จ้าเอากี่กล่องดีจ้า
เอา3กล่องครับ
ได้จ้า ได้แล้วจ้า
นี่ครับ ขอบคุณครับ
จ้า เอาอะไรดีจ้า
อ๋อพอดีผมมีเงินอยู่5 บาทนะครับ แม่ค้าพอจะแบ่งขายให้ผมได้ไหมครับ
ปกติฉันก็ไม่แบ่งขายหรอกนะ เห็นว่าสงสารหรอก อ่ะฉันแบ่งขายให้คุณชิ้นละบาท
จริงนะครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
จ้า
ผ้าแมสเหรอจ๊ะ
จ้า
ขายยังไงอะจ๊ะ
กล่องละ35 3กล่อง100จ้า
หุยถูกจังเลยอะวันก่อนนะฉันไปตลาดมากล่องตั้ง40แน่
โอ้ยฉันรับมาถูกฉันก็ขายถูกเลยจ้า
แล้วนี่3ชั้นหรือเปล่าจ๊ะ
3ชั้นปลอดภัยแม่ค้ายังใส่เลยจ้า
ถ้างั้นวันนี้เหมาเลยแล้วกันขอ6กล่องเลย
ได้แล้วจ้า
จ้า นี่จ้ะ
จ้า
ขอให้เฮงๆรวยๆนะจ๊ะแม่ค้า
จ้า
ไปก่อนละ
วันหลังมาอุดหนุนอีกนะจ๊ะ
จ้ะ ขายแมสก็ถูกถูก แบบนี้ก็เปลี่ยนใหม่ดีกว่า เฮ้ย ทำไมแมสได้แค่ครึ่งกล่องอะ แม่ค้าโกงเราแน่ๆเลย นี่กะคืนดีกว่า เอาคืนไปเลยนะ ทำไมทำแบบนี้เอาเม็ดครึ่งกล่องมาให้ฉันใช้เหรอ น่าเกลียดเกินไปหรือเปล่ามาโกงกันแบบนี้
ฉันต้องขอโทษคุณจริงๆนะจ๊ะ
ขอโทษแล้วมันหายเหรอ รู้ไหมฉันน่ะมีสิทธิ์ที่จะแจ้งตำรวจจับเธอเลยนะ
ฉันผิดแล้วจริงๆจ้า คุณอย่าแจ้งตำรวจจับฉันเลยนะ ฉันน่ะภาระเยอะไหนจะค่าบ้านค่านมลูกฉันยังไม่มีจ่ายเขาเลยอะจ้า ฮัลโหลจ้าแม่ นมหลานหมดแล้วเหรอจ๊ะ จ้า เดี๋ยวหนูรีบหาเงินแล้วโอนให้นะจ๊ะ จ้าแค่นี้ก่อนนะจ๊ะแม่
ภาระเหรอ ไม่ได้มีเธอคนเดียวนะที่มีภาระฉันก็มีเหมือนกันถ้าวันนี้ฉันไม่เอาเรื่องเธออะเธอก็ไปโกงคนอื่นเขาอีกอะสิ
ฉันไม่ทำแล้วจริงๆจ้า เอางี้ไหมจ๊ะฉันคืนเงินให้คุณ ถ้าทางบ้านไม่มีฉันน่ะเขาต้องลำบากแน่ๆเลย
เธอเก็บเงินไว้เถอะ และฉันก็ไม่เอาเรื่องเธอด้วย ขออย่างเดียวอ่ะเธอใส่แมสมาให้เต็มกล่องก็พอและอย่าโกงกันอีกล่ะ
นี่จ้า ขอบคุณคุณมากจริงๆนะจ๊ะ
วันหลังอ่ะอย่าไปโกงใครเขาอีกล่ะไม่งั้นน่ะจะค้าขายไม่รุ่งเอา
จ้า